นี่ครับเพื่อนๆ ป๋อไม่ได้ถ่ายให้ดูเด็กๆ เกือบเดือนเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จริงๆก็ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าเหมือนกับว่าเขาก็แบบว่านี่คุณตู่นะครับ เขาก็ไม่ค่อย มันไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เหมือนกับเขาก็แยกย้ายไปเติบโตไปอะไรของเขากันนะครับ วันนี้ก็เลยพามาดูคุณคุณตู่เฉยๆแล้วกันนะครับ มาทักทายครับ <laughs> คิดถึง แต่ว่าหน่อยหนึ่งนะ นี่นะครับ พาไปดูครับ นี่คุณนี่นะครับ อันนี้คือน้องๆที่สูญเสียชีวิตไปนะครับ วันนั้นโป๋เหยียบ เหยียบใครก็ไม่รู้แต่ว่าเขาไม่ตายนะครับ มันไม่ได้เหยียบเต็มที่มันดังกรุบไปอะครับ อยู่บนพื้น คราวที่แล้วคุณใหม่ก็โดนบอกไปทีนึงแต่คุณใหม่ก็รอดแต่น้องเขาก็รอดนะครับ พอดูแล้ว นี่ ช่วงเนี้ยก็คือ น้องๆเขาทยอยกันแยกย้ายไปไม่พบไม่เจอกันเลยนะครับ มีมีโอ้เสียงไฟไหม้อีกแล้ว ช่วงนี้ไฟไหม้บ่อยระวังฟืนไฟนะครับ ไฟไหม้นี่มันน่ากลัวจริงๆนะเพื่อนๆ สงสารตัวเองแล้วสงสารคนคนนั้นมากเลยสวัสดีครับคุณก้อยครับ คุณก้อยครับ โอ้สวัสดีครับ ไม่เจอกัน ไม่เจอเพื่อนๆเขาไม่เจอคุณก้อยตั้งนานนะครับ โอ้โอ้เอ้ยชะอืม เราก็ได้แต่ ส่งความห่วงใยนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคนนะครับ แถวบ้าน เอ่อ บ้านเป๋าอะเคยเจอไฟไหม้ใหญ่สองครั้งนะเพื่อนๆ ตั้งแต่มาก็คือครั้งที่แบบตรงโซนหน้าบ้านเนี่ยครับ ไหม้ ไหม้เป็นตัว แอล เลยนะครับ ครั้งหนึ่งเป๋าขึ้นไปดูชั้นดาดฟ้า ไฟมันลุกจนถึงดาดฟ้าครับ เนี่ยครับ เนี่ยรอบไหม้เป็นตัว แอล เลยครับ เนี่ย โอ้ เนี่ย นี่เป็นสร้างใหม่หมดเลยนะครับ เนี่ย นี่ อันนี้บ้านดั้งเดิมครับ ฟ้าก็แบบว่า ฟ้ามืดนะครับ เหมือนจะมีเมฆหมอก นี่ครับ พาเพื่อนๆมาแบบว่า พบปะ น้องหอยเป๋านะครับ คือแต่ละคนก็แยกย้ายครับ แยกย้าย จะไม่ค่อยได้เจอ แต่เป๋าก็มาดูทุกวันนะครับ แต่เพียงแต่ไม่ค่อยได้เจอเขาครับ นี่บ้านนายูนก็จะ ปกติบ้านนายูนนี่เยอะมากนะครับ หลังจากรดน้ำต้นไม้นี่จะโผล่กันพึ่มๆเลยครับ แต่ช่วงนี้ก็เหมือนกับว่า เงียบหายกันไป เป๋าไล่เก็บขยะ วันเว้นวันเลยนะครับ เนี่ย ดูดิ เพิ่งเก็บไปมาอีกแล้ว เว้ย เบื่อจริงๆเลย อืม นี่ไม่เจออ้อเจอซากอารยะน้องเขาไปสิ้นลมไปแล้วนะครับ นี่ก็ โอ้ ตายไป โอ้ นี่ตายตั้งแต่ยังหนุ่มยังแน่นเลยนะเนี่ย นี่ตัวนี้อายุเยอะอยู่ นี่ อืม โอเค นะครับ เข้ามาดูนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรครับ แต่ว่าก็ประปรายนะครับ ก็ขอให้ ทุกคนมีความสุขในวันนี้นะครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับ น้องหอยแยกย้ายครับ ดูวิวต้นไม้กันดีกว่า โอ้ โอ้ เดี๋ยวฝนก็คงลงมาครับ